ดีครับอยู่กันใน tier list มาโดกะนะครับ เกมนี้หนึ่งเดือนยัดมา เจ็ดถึงแปด ตัวเลย ตัวละคร แต่ว่าตอนเนี้ยผมเล่นจบแล้วแล้วก็กำลังหา ไอ ดี ใหม่อยู่นะเพราะ ไอ ดี เก่าผมแบบเพชรหมดเกลี้ยงแล้ว tier list เนี่ยผมจะอิงจากการเล่น story จนจบแล้วก็ช่วง late game ทำอะไรได้บ้างนะ ก็ ผมจะไล่จากด้านล่าง ด้านล่างเนี่ย tier B เนี่ยคือ choice ไว้เลือก ตามตำแหน่งที่เราขาดนะครับ แต่ว่าไม่ได้เก่งไม่ได้เด่นมาก ซึ่งจะมีตัว เอส อาร์ ตัวเดียวที่อยู่ตรงนี้ก็คือน้องหัวฟ้า น้องหัวฟ้าเนี่ย ตัวเนี้ยจะเก่งก็ต่อเมื่อมีตัว buff อัตราคีให้นะครับ ทีมต้องพร้อมระดับหนึ่งจะเล่นได้ นอกนั้นก็จะเป็นพวก damage อ่ะอย่าง น้องคูดนี่ก็ damage แล้วก็อันนี้เป็น debuff นี่ก็ damage อันนี้ก็ damage ตัวนี้ break break แล้วก็อันนี้ debuff อันนี้ damage ซึ่ง choice ตรงเนี้ยเป็นทางเลือกเมื่อตำแหน่งมันขาดเท่านั้น แต่ว่าไม่สามารถจะแบบใช้แบกได้ ก็จะอยู่ตรง tier B นะครับ ส่วน tier A เนี่ย ดีกว่า tier B ขึ้นมานิดนึง ตรงที่สามารถจะยืนได้ด้วยตัวเอง แต่ว่าก็ไม่ได้เก่งและเด่นขนาดนั้น จริงๆน้องฮิวเนี่ย ถ้าไม่มีน้องฮิวเขียว ตัวนี้ก็ดูดี แต่ว่าในเกมมันมีน้องฮิวเขียว choice น้องฮิวเขียวเนี่ยจะดีกว่า เพราะฮิวเขียวเนี่ยสามารถจะลบสถานะได้ น้องคนนี้จะลบสถานะได้ตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับ เคียวโกะเนี่ยเคียวโกะ damage แรง แต่ว่ามันต้องเบรกบอสก่อน แล้วก็ต้องต้องทำเบรกโบนัสให้ ถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะแรง ตัวนี้ก็เลยต้องพึ่งทีมค่อนข้างเยอะ เลยไม่สามารถยืนได้ด้วยลำแข้งของตัวเอง ก็เลยอยู่ tier A อันนี้ tank tank เนี่ยเป็น choice ทางเลือก แต่ว่าเกมเนี่ยแท้งมันมีหลายตัวแล้ว ตอนนี้ที่เข้ามา ผมก็เลยจัดให้อยู่ตรงนี้ แต่ตัวนี้ใช้ได้นะ ไม่แย่ เพราะว่าตอนนี้ ไอ ดี ใหม่ที่ผมปั้นมาผมก็เล่นอยู่ น้องคนนี้เล่น เอ็ม พี ได้นะครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้ดี late game ก็ใช้ได้ หรือว่าต้นเกมก็เอามาปั้นเล่นได้ แต่ว่าในกรณีเล่น เอ็ม พี อ่ะ ตอนนี้ เอส เอส อาร์ ในเกมเนี่ยตัวเล่น เอ็ม พี ค่อนข้างเยอะ ผมก็เลยให้น้องอยู่แค่ตรง A นะ อันนี้ก็เป็นตัว buff เร่ง damage เร่ง speed แต่ไม่ค่อยเห็นใครใช้แล้วก็ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะปั้นมาเล่น ในในตำแหน่งตัว buff อันนี้ตัวเบรกตัวเบรกที่เป็น choice ทางเลือกเป็นเบรกหมู่ แต่ว่า ในกรณีจะปั้นเบรกหมู่ก็ คือน้องน้องเบรกดีกับมาโดกะ ตัวแจกน้องเป็ดเนี่ย นิดนึง แต่ก็ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะปั้น เพราะแนะนำว่าให้ดีหาตัวเบรกที่มันดีๆเลยตั้งแต่ต้นเกมจะดีกว่า โอเคน้องหัวเหลือง อันนี้ผมไม่รู้ชื่อจริงๆนะครับ น้องหัวเหลืองเนี่ย ตัวนี้เป็น damage ที่ เล่นได้ง่าย ปั้นเล่นได้ง่าย แต่ว่า มันไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ผมก็เลยให้น้องอยู่ตรง tier S น้องหัวฟ้าคนนี้เป็น break depression ตัวเดียวที่มี buff break depression คือ ตัวนี้เป็น break depression นะครับ เบรกหลอดสีขาว แต่ข้อเสียก็คือเบรกเป้าเดียว เพราะฉะนั้นก็เป็นเหมือน support คือเอามาใช้เป็นตัวแบกตัวเบรกตัวเดียวลำบากนิดนึง แต่ถามว่าใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ อาจจะใช้เล่นง่ายกว่าอีโรฮาด้วย เพราะว่า น้องเก็บหลอด เอ็ม พี ค่อนข้างเร็วนะครับ แต่อิโรฮะเนี่ยจะดีตรงที่เร่งเม็ด mana ได้ด้วยนะ อันนี้ก็เป็นเบรกเป้าเดียวเหมือนกัน แล้วก็อิโรฮะลิงก์ดีกว่า ลิงก์ไปได้กับตัวเบรกเยอะกว่านะครับ แล้วก็เลเนี่ย ตัวนี้เป็น damage หมู่ ตัวนี้ค่อนข้างเก่งนะเอาจริงๆถ้าไม่มี damage หมู่เลยอะน้องก็สามารถจะใช้เล่นได้ใน damage หมู่ ส่วนมามิมามิเนี่ยเป็น tank counter แล้วก็ heal ได้ด้วย มี buff damage ให้ทีม แล้วก็ยิ่งโดนยิ่งได้เคาน์เตอร์อะทีมจะยิ่งถึกขึ้น ตัวนี้ก็เก่ง แต่ว่ามันไม่ได้เก่งเบอร์มาก เพราะฉะนั้นผมก็ให้อยู่ตรง tier S คือผมรี ไอ ดี มาเล่นแล้ว ไอ ดี ที่มีมามิ ผมรู้สึกว่าตัวแท้งดำดูโอเคกว่า แล้วก็ถ้าเล่นทีมคีแท้งเขียวโอเคกว่า มามิเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวเร่ง action แต่ว่ามันเป็นเร่ง action ที่ถ้าขาดสองถึงจะเก่ง คือถ้าขาดสองอ่ะ ดึงขึ้น tier S ได้เลย แต่ว่า การจะขัดอ่ะ มันเป็นอะไรที่ยากสำหรับคนที่เติมไม่เยอะนะครับ คือมามิทั้ง buff damage ทีมได้ แล้วก็เร่ง action ได้ ตัวนี้ค่อนข้างดี ได้ทำ damage ช่วยทีมได้ด้วย แต่ก็มันไม่ใช่ limited นะ เพราะฉะนั้นก็เป็น choice ไว้เปลี่ยน อ่า ตัวนี้เป็นตัวลด action ศัตรูตัวเดียวในเกมตอนนี้ ซึ่งได้ใช้ในบอสซายากะ Nightmare นะครับ ตัวนี้เป็นตัวลบสถานะ อันนี้ก็เป็น debuff ที่ดี อันนี้ก็ได้ใช้ช่วง late game เดตรงนี้จะเป็น late game late game ถึงจะได้ใช้นะ ต้นเกมจะยังไม่ค่อยเห็นความเก่งเท่าไหร่ แต่ late game อ่ะ เป็น choice ทางเลือกที่มีประโยชน์ในการเคลียร์ด่าน น้องคอนเนี่ยเป็นตัว stun อันนี้เก่งใน พี วี พี นะครับ แล้วก็น้องขาว อันนี้อ่ะเป็นตัว debuff ที่ดีมากๆ เพราะว่าสามารถใช้ช่วยเบรกในทีมได้ด้วย ถ้ามี mem ที่มันช่วย break depression เอามาใส่ให้น้องคนเนี้ยจะเก่งขึ้นมากๆ จะดันขึ้น tier ดับเบิลเอได้เลย แล้วก็น้องเขียว น้องเขียวคนเนี้ยเป็นตัว heal ที่มีลบล้างสถานะ แต่ heal ไม่แรงมากนะ ข้อเสียเลยคือ heal ไม่ค่อยแรง แต่สามารถใช้เป็นตัว heal แทนได้ในกรณีที่ ไอ ดี ไม่มีตัว heal เลย ช่วง late game ได้ใช้นะตัว heal เนี่ย ตั้งแต่บอสกรงนกจนถึงบอสเข็มนะครับ แล้วก็น้องเขียวอันนี้ buff อัตราคิช่วงต้นเกมอาจจะดูไม่ค่อยดี แต่ว่าช่วง late game ถ้าเปิดได้พระแม่มาพระแม่เนี่ยเป็นตัวที่เล่น damage จัดๆแล้วก็เน้นอัตราคิตัวนี้จะเป็นตัวแบก damage ได้สองตัวก็คือพระแม่ แล้วก็น้องหัวฟ้าถ้าจะเล่นนะครับ เป็นตัว buff อัตราคิแล้วก็ buff ถึก มันจะเป็น buff ถึกคล้ายๆกับของมามีที่ buff ถึกขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ยุยยุยตัวนี้เป็น buff อัตราคิแล้วตัวนี้เป็นตัวลิงก์ที่ดีกับตัว buff นะครับคาซึกิเนี่ยตัวเนี้ยเป็นตัวที่ค่อนข้าง must have มากๆ เพราะเป็นตัวรัด turn ร้อยเปอร์เซ็นต์สำหรับตัวละครหนึ่งตัวในทีม ซึ่งมันได้ใช้มากๆในช่วง Nightmare แล้วก็ต้นเกมก็ได้ใช้ในกรณีที่ ไอ ดี แบบไม่แน่นไม่ครบ ตัวนี้มันทำให้เราเสกทุกอย่างที่เราต้องการจะเล่นได้ใน turn นั้น แทนได้กับทุกตัวเลย โฮมูระโฮมูระเนี่ย ตก tier ลงมาเพราะว่าพระแม่มา แต่ว่าก็ยังเก่งอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าเราทำเบรกได้โฮมูระจะแทรก turn ขึ้นมาเพื่อทำ damage ช่วย ตัวนี้สามารถจะใช้ได้นะ แล้วก็ น้องแทงมืด แทงมืดเนี่ย ตัวนี้มีทั้ง debuff ทำให้ศัตรู ตัวเนี้ยมีทั้ง debuff ลด speed ศัตรูแล้วก็ลด damage แล้วก็ยัง slow ศัตรูได้ด้วย คือตัวเนี้ยมีทั้ง debuff ลด damage ศัตรูแล้วก็ slow ศัตรูได้นะครับ โล่สาม turn เป็นโล่ที่สะท้อน damage ได้ด้วย ซึ่งเป็นแทงที่ดูดีที่สุดในเกมแล้วตอนนี้ อันนี้น้องฮิว อ่า อันนี้น้องหัวแดง น้องฮิว น้องฮิวคนเนี้ยทั้งเล่น เอ็ม พี ได้ แล้วก็ฮิวหมู่ ฮิวที ฮิวแรง เป็นตัวที่เก่งมากๆ ในทุกโหมดเลย ยกเว้น พี วี พี นะครับ พี วี พี ตัวฮิวไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ โฮมูระคนเนี้ยเร่ง turn ได้ เร่งเม็ด mana เม็ด mana ที่ไว้ใช้ skill อะตัวนี้สามารถเร่งได้นะครับ ตัวนี้เก่งมากๆ แต่น้องไม่ใช่ limited เพราะฉะนั้นรอได้ก็รอลงตู้ก็ได้ มาโดกะเป็นตัวเบรกที่ครบเครื่องที่สุดแล้ว มันเป็นเบรกหมู่นะ แล้วก็ heal ได้ด้วย คือทำได้เกือบทุกอย่างเลยยกเว้น damage ซึ่งถ้ามีโฮมูระหรือว่าพระแม่เติมเต็มความโกงก็คือไปได้ end game เลย มาโดกะเนี่ย จริงๆ มาโดกะตัวเนี้ยผมขอดึงขึ้น เอ เอส ก่อนแล้วกัน รอมีตัวเบรกใหม่ที่ดีกว่าตัวเนี้ย แล้วค่อยดึงลงมา เอ เอส นะครับ ก็ตามชื่อเกมอะ <laughs> เกมมาโดกะ มาโดกะก็ค่อนข้างจะเก่ง คือน้องเป็ดเนี่ยก็ยังสามารถจะใช้แทนทดแทนตำแหน่งได้เยอะเหมือนกัน ตัวแจกเนี่ย แต่ไม่เด่นสักทางนะ ถ้าใครอวยมาโดกะเกมนี้ก็จะแบบเห็นหน้าน้องได้ตลอดทุกทีม ส่วนพระแม่ พระแม่อันนี้ผมเอามาเล่นแล้วโกงมาก เบรกก็ดี เบรกได้ปานกลาง ฮิวทีมได้ damage ก็จัด คือพระแม่นี่ทำได้ทุกอย่างเลย ติดแค่เรื่องเดียวก็คือความช้า คือพระแม่เนี่ยถ้ามีตัวเร่ง speed หรือเร่ง action หรือ buff อัตราคีเนี่ย คือไปได้กับทุกทีมจริงๆนะครับ ตัวเนี้ย ต้องรอดูว่า limited หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง คือถ้า limited อยู่ในเกณฑ์เนี้ยก็คือเปิดมาแบก ไอ ดี ได้ แบบแบกได้จริงๆอ่ะ โอเค tier list ก็จะประมาณนี้นะสำหรับใครที่กำลังจะรี ไอ ดี หรือว่า กำลังตัดสินใจเรื่องการปั้นตัวละคร ถ้าในสองแถวเนี่ยใส่สุดได้เลยนะครับ ทรัพยากร ส่วน เอส เอส เนี่ย ถ้าเล่นเลย late game ไปแล้วอ่ะ ขึ้น Nightmare ไปแล้วอ่ะ อันเนี้ยควรจะปั้นได้ใช้นะ พี วี พี เนี่ยขึ้นอยู่กับ set combo ที่เราจัดเลย ย้อนดู tier list ของเดือนก่อนๆก็ได้นะครับ เกมนี้หลักๆก็ผมอาจจะไม่ค่อยได้อัปเดตอะไรเยอะ เพราะว่าเกมมันไม่ค่อยมีอะไร ถ้าเราฟาร์มจน end game แล้ว ก็จะอัปเดต tier list เป็นช่วงๆ ไว้สำหรับผู้เล่นใหม่มารี ไอ ดี นะ tier list ที่ผมจัดเนี่ยก็จะจากประสบการณ์ที่ผมเล่น ผมเล่นจนจบแล้ว ตอนนี้กำลังเปลี่ยน ไอ ดี หา ไอ ดี ใหม่